กับผมนายศักดามาสเตอร์ครับ
แล้วผมนาย GameReview
อ่า
ผมนายแอลพี
เป็นไงล่ะ
เอส นะฮะ
ผมนาย KLPPKS นะฮะ
วันนี้
อยู่กับไมค์ครับ
เป็นอะไรครับ
Let's play
เออ
Pixelmon Absolute
เออ เราจะบอกว่ากล่อง
Absolute Pixelmon Part
กล่องเก็บข้าวอยู่กล่องเก็บข้าวอยู่นี่
seven เป็นเป็นเป็น
เอาละครับ
ผมเห็นแล้วครับอยู่ข้างบน
กล่องเก็บข้าว นี่นะ
โอเค ก็อันนี้เป็นฟาร์มด้านบน อุ้ย ฟาร์มด้านบนของบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมเล็กๆน้อยๆนะฮะ
พาเลยเอ้ยเดี๋ยวพาด้วย
นี่ก็จะเป็นทางขึ้นนะครับผมลง คือเราได้กั้นทั้งหมดรอบๆบ้านแล้วเพื่อไม่ให้มีใครมาขุดบ้านนะฮะ
นี่นี่นี่ดูดู อุ้ย
เราได้วางพื้นข้างล่างไว้อย่างดีเพื่อว่าเพื่อไม่ให้ใครเนี่ยสามารถเข้ามาในบ้านเราได้แม้แต่นิดเดียวนะครับ
ประมาณนั้นแหละ
ก็กั้นหมดทุกอย่างกั้นปิดปิดปิดเนี่ย
มาดูดูดูมานี่มานี่โอเค
ก็ขึ้นมาข้างบนนะครับ
อืมนี่ก็คือบันไดชั้นสองนะ
ขึ้นมาชั้นสองก็ไม่มีอะไรฮะ ใครอยากต่อบล็อกก็ต่อเข้ามาได้เลยเพราะว่า
อันนี้ อันนี้ ถามว่าทำไมทำเป็นบล็อกนี้คืองบหมดนะฮะถ้าล็อกมันให้มาน้อยมากนะผมก็เลยต้องแบ่งเป็นครึ่งๆอย่างนี้นะ
จริงๆผมรู้วิธีการไปเข้าไปเลยนะ ดูนะดูนะ
ใช้ใช้ใช้โปเกมอนใช่ไหมไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันพัง
เออใช่
เดี๋ยวมันพัง
ใช้โปเกมอน คือใครอยากเข้าไปโดนเนี่ย โดนไม่ได้หรอกครับ เขาเป็น
เพราะว่า
วี ไอพี ครับ <laughs> คือทาง
อ่าผมโหดนะ แต่แต่แต่เข้าเข้าเข้าไปย้ำได้นะ
อ่าแอป เข้าไปย้ำได้ แต่ว่า
ได้ปะ
อย่าน่าจะดำได้นะ
ได้ปะ
แต่ว่าอย่าย้ำหมดแล้วกันนะฮะ ก็สามารถโดโดไปบ้าง บางส่วนได้ ถ้า ถ้าไม่อยากโดก็มาขอขอกันดีๆนะ
เอา เอาค้างอ๋อ
มาขอกันดีๆ อาจจะให้นะฮะ
ไม่เอาหรอกให้ให้หนึ่งอัน
วันนี้เราจะมา
ก็ก็
จริงๆ อาโจบอกว่าพันจะมาด้วย แต่ผมเห็นว่าไม่อยู่นะฮะ
วันนี้ข้าวสึกว่าเยอะเยอะขี้เกียจปลูกอะขี้เกียจเก็บด้วย
คุณยังไม่ได้ทำตามความฝันของคุณเลยนะ
กระโปรงฮะ
เออ
กระโปรงไดมอนด์เลยนะเฮ้ยน้ำโอเคน้ำหมดนะเฮ้ยข้าวนี่ทำซ้ำมาก
อันนี้เรียกว่ารวยข้าวกันเลยทีเดียว ผมไปโดข้าวข้างบนแล้วจะได้เอาไปขาย
โตมาแล้วโดแล้ว
เอาเหรอ
ใช่แต่มันแต่มันน่าจะมีตัวเพิ่มอะไปไปดูก็ได้ไอ้มาข้างล่างเลยมามา
เปล่าหมายถึงเอาข้าว ในรังไปแลก
อย่าเพิ่งแลกดิ
แลกเลย
โอ้ยเยอะก่อน
แลกเยอะแล้ว
มันเยอะไม่พอ
โอ๊ย น้อยนี่ว่ะ
เห็นป่ะ
น้อยกว่าน้อยกว่าตอนที่ผม มี โคตรน้อย
เออ
ไหนลองให้ให้ผมดิ พี่
ให้อะไร
ให้ค่าที่พี่มีอ่ะ มีเยอะไหม
มีอยู่ แพ็คกว่า
หรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟมันจะรีขยะเดี๋ยวกัน
ตอนนี้ก็มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดกองไปไปใส่ข้างบน
นะครับ ตอนแรกการทำเป็นสองกล่องนะ กล่องแยกข้าวกับแยกเมล็ด คิดว่าดีไหมหรือว่าอย่างนี้ดี แต่ผมขาดแคลนไม้มาก เฮ้ยเอาข้าวไปเอาข้าวออกทำไม
นี่ยัด
กระรอก
ทำไมต้องแบ่งครึ่งด้วยวะพี่ไม่เข้าใจ
มันจะได้กดชิปไงกดชิปใส่ไปอย่างนี้ของมันจะได้ปนกัน เดินคราฟกล่องเพิ่มดีกว่าอีกสักสามกล่องนะครับ ปัญหาคือไม่มีไม้นะครับโอเค <laughs> ทำไมเราจนไม้แล้วตอนนี้
เดี๋ยวไปลงเหมืองกันบ้างไหมฮะ
อ่ะโอ้ลงมาหลายรอบแล้วเหมือนแล้ว
ผมไม่ได้ลงเลยสักรอบ
ไปเอาประตูเหล็กเถอะ
ไปทำประตูเหล็กไป นี่มันรูอะไรนี่ เดี๋ยวลองลงไปก่อนนะ
ดูที่คนดิ่งไง แล้วเราต้องทำแป้นเหยียบไปนะ แป้นเหยียบอะแป้นเหยียบอะ
โอเค
ต้องทำไหม
อะ
แป้นเหยียบ
แป้แล้ว
แป้นเหยียบนี่มันโยนของเข้าได้ไหมเหรอวะ
เฮ้ยเดี๋ยวคุณนะผมถามจริง คุณใช้มอดเอ็กซเรย์ป่ะเนี่ย
อ่า เฮ้อทำไมอะ
เพราะว่าไอ้รูที่คุณขุดมานี่มันโคตรลึกแถมมันไม่มีไฟเลย
ก็ขุดหน้าบ้านมาทุกครั้งอะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เอาเอาลูมิเนียมก้อน โคตรรวย
วาง
เอาไม่มีเอา ประตูเยอะแยะไปไหนละ
แล้วจะเข้าเข้าเข้าออกข้างนอกยังไงวะ
นั่นดิ
เดี๋ยวผมจะรับสมัครกาดมาคุ้มกันบ้านนะครับ
โอ้ ไม่ work หรอก
ไม่รับสมัครหรอกแต่มันมีคนขอ ให้อยู่ห่างสักสิบห้าบล็อกนะไกล
ถ้าเข้ามาสิบสี่ปุ๊บนี่เราแบนนะครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> ใช่
มันแรงไปนะ เรื่องของหายอะไรยังไงก็เดี๋ยว
เราแบน
ถ้ามีใครของหายยศหายอะไรในกลุ่มนะฮะในกลุ่ม
ช่วย ผมผมยศหายครับ ตอนแรกผมเป็นอะไร จี เอ็ม ครับ
ตอนแรกคุณเป็น member ครับ
จี เอ็ม จี เอ็ม จำได้ จี เอ็ม อ้าวเวนโอเคเอามาเอามาอุ้ยเกือบแล้วเดี๋ยวลบไปลบไป
เอาเข้าตัวผมอีก
ข้างนอกมันต้องเป็นอะไรที่แบบต้องเหยียบไปได้นี่เรามีอลูมิเนียมก้อนเหลือสี่ก้อนเราก็วางไปเรามีดินหนึ่งก้อนเราก็วางไป
เอ้ยคุณถอยมาอีก
ตลกเหรอ
ตลก
หาไม้ตัดกันเถอะแต่คงไม่เหลือเลยครับไม้เนี่ย
เออไม่ค่อยจะมีเนี่ยเอาเอาเอาเนี่ยมันยังขุดไม่หมด
เราต้อง เอาไปปลูกเอาไปปลูกเอาไปปลูกไหม
เอา setting ไปเอา setting ไป
<coughs> ไม่เดี๋ยวปรับแฟนซีกันนะครับ
เออ
นี่อ่ะนี่อ่ะเฮ้ยยังมีไม้อยู่ข้างในเว้ยเอ้ยเซิร์ฟจะแดกดิเออโอเคบล็อกหมดแล้วบล็อกหมดแล้วอะขึ้นยังไง
ผมมีบล็อกผมมีบล็อกผมช่วยคุณได้
อ่าขึ้นหน่อยพาขึ้นหน่อยอุ๊ดึงหน่อยขี้เกียจขึ้นแล้วดึงหน่อยขี้เกียจขึ้นแล้วดึงหน่อยไม่ดึงใช่ไหม
ที พี
โอเคเราเอาเสบียงก่อนนะเสบียงอ่ะขุด
สักดา เอื้อเผลอ ที พี มาหาคุณอีก
เอาเอาผมเราขุดเสบียงนะครับก็ใช่เป็นดินสีดำปะ X อ้าว X ray
ผมมีบล็อกเหลือไปแล้วนะ
ไปไหนไปไหนวะสร้างมันฟ้าได้ไง
ไปแต่ขอบฟ้า
เดี๋ยวเราเราจะรอแซบเอ้ยตกแล้วเว้ยตกแล้วเว้ยอันนึงปลูกไหนดีสองอันแล้วสามอันปลูกไหนดีอะ
จะไปแตะขอบฟ้าแล้ว
ปลูกไงปลูกไงปลูกไหนดีฮะสี่อันแล้วอะไรที่สร้างด้วยไม้ตอนนี้แบบสำคัญมากครับเพราะว่าเราขาดแคลนไม้
โหตอนนี้ผมอยู่เหนือเมฆนะครับเป็นละครที่ถูกแบน
เข้าใจเลยอาหารหมดอ่ะกระบาลเอ้ยแอปเปิลแอปเปิลสวรรค์สอนส่งแอปเปิลมาอ้าวไอ
ว้าย
โอเคครับเราเราก็ทำการรีอาหารเรียบร้อยนะครับ โอเค หาหาที่ปลูกข้าวเถอะเอ้ยหาที่ปลูกต้นไม้เถอะ เฮ้ยถ้าเกิดต้นไม้มันโตโดยที่เราปลูกเองมันมันจะทุบได้ป่าวะ
ไอ้ยา ไปแล้วโว้ย
สงสัยหมดแล้วผมขุดดินนะครับ
<laughs>
ถ้าอะไรจะหมดวะเนี่ย ก็พังแล้วก็กลับบ้านนะ เพลงโอเคแล้วก็ทำโฮมนะ หาหา หาที่ปลูกต้นไม้ดิ หาที่ปลูกต้นไม้ดิ ตรงไหนดี ตรงไหนดี
นี่ไงไม่ต้องทำฟาร์มไม่ต้องเนี่ยทำเป็นปลูกต้นไม้
แล้วมันจะโดนโลกไหมเฮ้ยเฮ้ยชูการ์เคน ไปเก็บใช่ไหม
ไหน ไปแตะขอบฟ้าเนี่ยครับ เออนี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเต็มเลยเต็มเลย
ไปไปไปเอาไปเอาความเป็นสตาร์มาเก็บดู เก็บได้ไหม
โอ้โหมีคนปลูก
อะไรวะ
ตามหน้าของสตาฟอำนาจสตาฟทำได้นะ
ต้นไม้ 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 กระรอกต้นไม้ มันจะมีอยู่ในโลกใช่ไหมเนี่ย ตอนนี้เหมือนแบบเหมือนแบบโลกโลกในชีวิตจริงแบบคือต้นไม้เราเริ่มขาดแคลนแล้วนะ
ใช่ฮะก็
ก็อย่าลืมปลูกต้นไม้ด้วยนะครับ ปลูกคนละต้นนะจะทำให้ คนต้องซื้อต้นต้นกล้าเยอะนะครับ แล้วผมขออนุญาตตัดต้นไม้ตรงนี้ให้หมดนะครับ โอเค
ก็อย่างที่พูดไปนะครับ
ต้นไม้นะครับ เราตัดถึงต้นเราอาจจะทดแทนเป็นสองสักเอาสักซื้อต้นกล้าสักสองต้นนะครับ วันนี้ไม้นี่สำคัญมาก ก็เราฝากเก็บไม้ข้างล่างให้ดิ
ได้เลยครับ
ได้ได้เลยก็ไม่ถึงอะดิโอ้โหต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มากนะ
ได้ ผมจะออกไปแตะขอบฟ้าแล้วนะ เดี๋ยวตัดมาเร็วๆวิ่งรอละ
เอ้ยต้นอ่อนเอ้ยต้นไม้เยอะมากใหญ่มาก อุ้ยตกดิเงี้ย
เราเจอต้นอ่อน
ต้นอาเก็บเลย
เอ้ยมีสามอันอยู่เลย
ตกอันหนึ่ง
ไหนวะ
มาแฟนซีตอนตัดไม้ก็ดีนะครับแฟนซีเนี่ย
ออกไปแตะขอบฟ้า
ใครถาม
ไม่รู้
หมดแล้วต้นนี้หมดแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเราเราเราเอาสติ๊กไปปลูกที่บ้านนะครับ ถึงปลูกไปคนมันก็ตัดหมดนะครับ ไปกลับบ้านหมดละ
วิ่งกลับครับผม
อืมเอาสติ๊กมาบ้างนะครับนะ อาหารหมดแล้วเรากดให้หน่อยดิขี้เกียจมากเลยตอนนี้ ครับเราจะไปเอ่อ ต้นไม้ตกแล้วกันเราต้นไม้ตกแล้วที่บ้าน
ก็ใช่เหรอ
มาดูดิ
โอ้จริงด้วย เพิ่ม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 
เดี๋ยวก่อนไม่ไม่มีที่ขุดแล้วใช้มือก็ได้เอ้ยมีอยู่นี่หว่า ต้นอ่อนหมดยัง
ยังเหลืออีกสามอัน อืม อืม
อ่ะตัดเลย
ตัดเลยครับผม
เราว่าเราควรจะไปขุดหินแล้วก็ ทำเป็นโดมกันเลย
เอ้ยผมไปเอาอาหารที่สปาวก่อน
เอาให้ฝากเอาด้วย
ได้เลย
ก็ไม่ถึงได้เลย
อ้าวแย่แล้วอาหารหาย
อ้าว ไม่มีให้เอาแล้วไง ตอนนี้ไม้เราหกสิบหกสิบอันยังไม่ได้แปรรูปนะครับ
คุณไมช็อตดังมาก
ครับ
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
ได้ไม้มาเยอะมากนะครับ เราเอากล่องมา
กดไปคนละสองกล่องพอเนาะ
อ่าแล้วแต่เลย ถ้าขยายเป็นคนก็กดไป อันนี้ นี่ นี่ อันนี้คือเมล็ดแรก
ที่ออกไปจากขอบฟ้า ไม่ช็อตดังได้เลยนะคุณ
ไม่รู้
ดังและดังและ แง
อ๋อ
ไม่คุณช็อตดังแล้วนะฮะ
ครับ อ๋อ เหมือนเยอะนะคำหยาบอะไรอะไรคำหยาบเลย นี่แบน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  แบนเลยสตาร์แบนเลยโอ้โหมามาหมูเตะแถวนี้ แบนเลยแบนแบน กระล็อกแบน แบนเลยกระล็อก
แต่ทำไม คำหยาบนะพี่ไม่ได้ฆ่าใคร
นั่นแหละแบน ไม่มีทอสอีกแล้วทอสนี่มันแบบหายากเหลือเกิน ฐานก็ไม่ค่อยได้ขุดขี้เกียจมาก มีอยู่ใช่ไหม อ๋อรู้แล้วปัญหาที่ไม่ค่อยมีทอสเพราะไม่มีไม้นี่เอง ไม่มีต้อง
โอเคครบแล้ว หกสิบสี่ สองกอง
ขยันเนาะ
เอ้ย ก็กดมาสี่กอง โอ้เหนื่อยเลยครับ แม่งเหนื่อยกว่าขุดแร่อีกนะเนี่ย
เออขุดแร่หน่อยก็เยอะ
จริงๆอ่ะ มีข้องคลิกขวานะเว้ยพี่ กินนิ่งทำไมเอาคุกกี้ไปเลย
เอาแหลกแหลกแหลกเอาแหลกแหลกเอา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 
อ้าว เอาไป
เฮ้ยแหลกแหลกเฮ้ยอยู่ไหนนะเอาข้างหลังอ่ะ ไปเข้าตัวเลยวะ
เข้าบ้างยัง
ยังเลยสักอัน
เห็นเข้าไปแล้วอะ
ไอ้เข้าละเข้าละ เข้าละเข้าละ
อ่ะ ครบแล้ว เอาไม้นี่ไปโยนทิ้งเลยเนาะ สองก้อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าบ้าเหรอเฮ้ย
ไม่ทันแล้ว
สติ๊ก อันนั้นไม้ไม้หมดแล้วนะถ้าเกิดอันนั้นอ่ะ อันนั้นคือหมดแล้วนะ
มาผมเก็บมาให้แล้ว เอาไป
เอาไว้เอาไว้เอาไว้ใส่ตัวสิมันใส่โจรให้ของมันเต็ม
เราน่าจะขยายที่ปลูกต้นไม้นะ
ชั้นสามไง
นี่นี่นี่
อ้าว อ้าวเอาเลย มีต้นอ่อนอยู่สองอันน่ะ
มาเอามาปลูกเลยสองอันเนี่ย เยี่ยม
ใครป่วยอะไรเยี่ยม
อืม พ่อพี่อะ <laughs> ผมนี่จุดเลยครับ ออกมากินล่าเริงแจ่มใจ โอเคนะสำหรับ Let's Play นะครับ Pixelmon Part ที่ เท่าไหร่นะ
ค่าที่ห้าล้านนะครับ
เจ็ดต้องขอลาไปก่อน
ขอ
บาย เจอกันพันหน้าครับ